สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาบอกสูตรรับรวงข้าวครับ ว่าใส่สูตรใดถึงสิดีนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น ดั้งเดิมเราก็จะมีส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เข้าใจใส่แต่สูตร15เนาะครับเนาะ สูตรเสมอ15คิดหยังบ่ออกก็ใส่สูตรเสมอไปก่อนนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ช่วงแรกเพิ่นสิใส่24 ซีซีหรือ ยูเรียผสมไปนำนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับเพื่อที่จะเร่งกอแตกกอก่อนครับ เขาหน้าแปลงนี่ สิหว่านอยู่ประมาณ พฤษภานะครับ ผมก็ตกกับเขา3-4 เดือนเขาเริ่มตั้งท้องแล้วครับ แล้วมาช่วงนี้ครับ ถ้าเขาเป็นประมาณนี้แตกกอดีงามแล้วนะครับ ผม ก็จะเรียกใส่เป็นสูตร15 5 20นะครับผม เพราะว่าจะเน้นไปตัวหลังแล้วครับ ตัวนี้ครับจะเน้นรับรวงเพื่อให้เขา เต็มเม็ดนะครับเนี่ย เพื่อให้เขาเต็มเม็ดดีน้ำหนักดี ให้ได้ผลผลิตดีนะครับ ผมเน้นไปตัวหลังเอา15 5 20เอาตัวหลัง20ก็พอเพราะว่าตัวหลังนี่จะเป็น พวกเพิ่มน้ำหนักนะครับ ผม นี่ครับสำหรับซุ่มโมนี่แตกกอดีแล้วครับ ผม ตัวหนาก็คือยังเป็น เขาที่วัดยังต้องการไนโตรเจนอยู่นะครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ <coughs> ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับแต่ใส่ตามสูตรนี้เพราะแปลงนี้จะใส่หว่านอยู่ประมาณ2เทียครับ นี่ ใส่2เทียถ้าเขาประมาณนี้เท่ากับ15 5 20นี่ก็ถือว่าซอยได้หลายนะครับเพราะว่ามีตัวหนานำครับนี่ครับ เพราะว่าข้าวตอนนี้ก็ยังต้องการไนโตรเจนหรือว่า ตัวกลางก็จะช่วยระบบรากได้ดีนะครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้า ช่วงรับรองแบบนี้แนะนำไปเลยครับ15 5 20ครับผมแต่ว่าถ้าบางคนเป็นหน้าดินเหนียวหรือหน้าตมก็ใส่สูตรเสมอ15 15ก็ได้ครับเพราะว่า หน้าตมยังต้อง แบบให้ตัวกลางให้มีตัวกลางซอยนะครับซอยระบบรากซอยยังนะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ ถือว่าเขาจะเริ่มรับรวงแล้วนะครับผม แต่ใส่ตามสูตรนี้ถือว่า โอเคนะครับผมได้ผลผลิตดีนะครับประมาณนี้เลย อันนี้ถ้าภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นข้าวเจ้าใหญ่นะครับ ตั้งแต่ละใส่สูตรแรกครับเพราะว่าใช้ช่วงแรกอาจจะมี เป็นคล้ายๆปุ๋ยผสมเอานะครับผมก็จะมียูเรียมี18 4 16 0ผสมไปนำนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้แตกกอดีตัวนี้นะครับ แล้วก็มาช่วงที่2นี่เราบ่ต้องคิดยากเลยครับ เน้นไปตัวหลังสูงเลยครับเพราะว่า ถ้าได้เขาแตกกอหรือเขาขึ้นมางามเขียวประมาณนี้ ใส่ต่อได้เลยครับนี่ครับ นี่ ถ้ามองไหนบ่งามเราก็เน้นไปแน่ครับผมเราก็ใส่ เฉพาะตรงที่เราต้องการ ที่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่ปานใด นี่ครับ แต่ว่าก็คุ้มหญ้ามันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกช่วงหนึ่ง เป็นช่วงที่เพิ่นเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม นี่ครับ ที่บ่เลือกใส่0060เลยนะครับเพราะว่า ย่านเขามันหนักเกินไปหรือว่ามีผลกระทบกับเขานะครับก็เลยเลือกใส่15 5 20เพราะว่ามันจะมี3ตัวซอยไปในกัน กับมีถาดอาหารรองถาดอาหารเสริมในตัวไปนำนะครับผม นี่ครับ เป็นหน้าเขาห่อก็ใส่ประมาณนี้แหละครับบ่ต้อง อันนั้นหลายหรอก เน้นเอาแค่ตัวหลัง20ก็พอครับ แต่ถ้าคนเคยใส่สูตรเสมอ15อยู่ก็ให้เพิ่นใส่15ไปกับหน้าดินหน้าตมครับ นี่นะครับ พี่น้องเคยใส่สูตรได้ก็แนะนำมาได้ครับผม บอกกล่าวกันครับผมใส่สูตรได้ก็ดีเบิดครับ ว่าแต่ได้ใส่นะครับ ถือว่างามอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงเก็บผลผลิตผมจะพามาเบิ่งอีกครับนี่ แต่ก็ดีได้ครับ แต่ก็ดี ถือว่าผลตอบรับดีไนโตรเจนฟอสฟอรัส ครับ ช่วงแรกเรามาหาเบิ่งช่วงที่2ครับจะเป็นแนวใด ว่าเขาจะเต็มเม็ดหรือน้ำหนักดีบ่ นี่ครับ เหลือพี่น้องเพิ่นใส่สูตรใดก็แนะนำกันมาได้นะครับบอกกล่าวกันครับ ครับ ให้เบิ่งทั่วแปลงเลยครับ สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่กับการเรียกซื้อปุ๋ยนะครับ ก็แนะนำสูตร15 5 20ได้ครับใส่กับเขาพอดีเลย นี่ ของแต่ละคนสีท่วมคนเลยเด้อครับ อันนี้เพิ่นก็มาหว่านเก็บหม่องใดที่ว่ามันบ่ค่อยงามปานใดที่ว่าช่วงรับรวงแล้ว โอ้อุดมสมบูรณ์ครับถือปุ๋ยคักรอบนี้ แต่หน้าแปลงนี้ก็จะแนะนำนี่แหละครับ สูตรประมาณนี้ครับ ช่วงแรกก็ใส่เป็นไข่ปุ๋ยผสม สูตรหนา10 24 ซีซีทั่วไปครับ หรือจะมาช่วงที่2ก็มา15 5 20นี่ครับ คือว่าตอบโจทย์นะครับ เขียว ดีเขียวโดนครับนี่ แต่อ่อนซ่อนเขา เดี๋ยวสิบ่าวฤทธิ์สิพามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ช่วงเก็บผลิตช่วงมัน ออกต้วงออกหยังแล้ว ครับ ถือว่าได้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ครับ แต่เราก็ต้องมาถาเบิ่งผลผลิตอีกรอบนึง เดี๋ยวเขาคนแตกก็ดีแฮง เอาเด้อครับพี่น้อง มีปุ๋ยใส่สูตรได้กันแนะนำกันมาได้ครับบอกกล่าวกันครับพี่น้องเกษตรกรนำกัน อันนี้เป็นหน้าวานนะครับผม ฝนกำลังตกมาพอดีพี่น้องก็เลยได้ใส่ปุ๋ย หลังจากถาฝนมาโดนนี่ครับ หงดีเป็นทนาย ถ้าอยู่เขาฝนมา โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวฝากคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวมาแนะนำสูตรใส่พืชผักทั่วไปได้ครับ